ต้องถอนนะครับผมนะ เพราะว่าถ้าเราเกี่ยวออกนะ ถ้าเราเกี่ยวออกเนี่ย หรือว่าตัดออกเนี่ยครับ จากหนึ่งหนึ่งหนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งต้นเนาะเขาผู้ช่วยเขาลงไปแล้วรอบหนึ่งนะไม่หมดนะไม่หมดนะ นะครับผมหญ้าไม่หมดเพราะว่าช่วงที่ลงก็คือเขา ดูได้เฉพาะ ต้นที่เขาออกดอกนะหญ้าข้างหน้าก่อนดีกว่านะนะครับผมเพราะดินเขานิ่มนิดนึงดินนิ่มนิดนึงนะครับ ได้ถอนง่ายนะต้องถอนนะครับผมนะเพราะว่าถ้าเราเกี่ยวออกนะ ถ้าเราเกี่ยวออกเนี่ย หรือว่าตัดออกเนี่ยครับ จากหนึ่งหนึ่งหนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งต้นเนาะเขานะ หลับเลยนะหลับไปเลยโดยที่ไม่ได้ชาร์จแบตโทรศัพท์เลยนะลืมเลยนะหลับเพลินไปเลยนะนะครับผมนะ หลับลืมหลับลืมตื่นมาทีก็เช้าแล้วนะ เดี๋ยวมันผู้ช่วยเขาลงไปแล้วรอบหนึ่งนะไม่หมดนะไม่หมดนะ นะครับผมหญ้าไม่หมดเพราะว่าช่วงที่ลงก็คือเขา ดูได้เฉพาะ ต้นที่เขาออกดอกนะหญ้าครับไม่ร้อนนะลงตอนนี้ก็ไม่ร้อนอากาศไม่ร้อนแต่ว่าเนี่ย ก็เปียกเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยนบูทกันนะเปลี่ยนบูทกันได้ลงสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง ดูนาฝั่งนู้นใกล้ๆกระท่อมแล้วนะไม่ค่อยมีน้ำไม่ค่อยมีน้ำนะ นะครับผมเมื่อคืนฝนตกนะเมื่อคืนฝนตกนะครับผมอันนี้เดี๋ยวสักครู่ครับอันนี้เดี๋ยวจะแตกออกเลยครับจากที่จะได้หนึ่งดอกนะเขาก็จะแตกออกไปหลายดอกนะนะครับผม เพราะฉะนั้นสำหรับราชพงศ์ต้องถอนนะราชพงศ์ก็ต้องถอนออกนะครับผมนะ จากหนึ่งดอกเนี่ยจะกลายเป็นหลายต้นเลยนะถ้าเมล็ดเขาร่วงนะ นะครับผมก็เอาออกหน่อยนะเอาออกหน่อยเท่าที่ทำได้นะนะครับผม ข้างหน้าก่อนดีกว่านะนะครับผมเพราะดินเขานิ่มนิดนึงดินนิ่มนิดนึงนะครับ ได้ถอนง่ายครับในโรงฟางนะเดินโรงฟาง เมื่อคืนฝนตกครับฝนตกนานเหมือนกันนะ ฝนตกตกหยุดหยุดนะแล้วก็ราชพงศ์หลับก่อนนะหลับก่อนไม่รู้ตกนานแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวไปจัดการก่อนไปจัดการดูแลไก่ดูแลวัวก่อนนะนะครับผมตอนแรกตอนแรกว่าจะใส่ปุ๋ยให้ต้นพริกนะเช้านี้นะแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดู มาลง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีวันพฤหัสเช้าเช้าวันพฤหัสเห็นหน้าชัดไหมครับเห็นหน้าเจ้าพงชัดไหมเดี๋ยวเดินไปดูนานะเดินไปดูนานะครับต้องถอนนะครับผมนะ เพราะว่าถ้าเราเกี่ยวออกนะถ้าเราเกี่ยวออกเนี่ย หรือว่าตัดออกเนี่ยครับจากหนึ่งหนึ่งหนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งต้นเนาะเขาเอารากเขาออกอะเนี่ยครับดอกเขาเนาะหญ้าข้าวนกเยอะมากนะเยอะมากเห็นไหมเนาะนี่ครับเยอะมากมากนะ เยอะมากนะครับเยอะมากเลย นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะหลับเลยนะหลับไปเลยโดยที่ไม่ได้ชาร์จแบตโทรศัพท์เลยนะลืมเลยนะหลับเพลินไปเลยนะนะครับผมนะ หลับลืมหลับลืมตื่นมาทีก็เช้าแล้วนะ เดี๋ยวมันต้นนกนะหญ้าข้าวนก แล้วก็มีต้นอื่นอีกนะต้นอื่น ต้นอื่นครับผมไม่แน่ใจเขาเรียกต้นอะไรนะเขามีเนี่ยข้าวนกข้าวนกเต็มเลยนะข้าวนกเยอะมากนะนาเล็กก่อนนะนาเล็กเพราะว่าอะไรถึงมาดูน้ำ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่อะไรนะ แฉะหน่อยๆนะมีแฉะหน่อยๆครับในน้ำยังไม่มีในนายังไม่มีน้ำขังนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสเช้าเช้าวันพฤหัสเห็นหน้าชัดไหมครับ เห็นหน้าเจ้าพงชัดไหมเดี๋ยวเดินไปดูนานะ เดินไปดูนานะ เดี๋ยวรอให้แบบตอนนี้ก็น้ำค้างเยอะนะ น้ำค้างแต่ถ้าลงตอนนี้ก็นาเล็กก่อนนะนาเล็ก เพราะว่าอะไรถึงมาดูน้ำ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่อะไรนะ แฉะหน่อยๆนะ มีแฉะหน่อยๆครับ ในน้ำยังไม่มีในนายังไม่มีน้ำขังนะ จากหนึ่งดอกเนี่ยจะกลายเป็นหลายต้นเลยนะ ถ้าเมล็ดเขาร่วงนะ นะครับผมก็เอาออกหน่อยนะ เอาออกหน่อยเท่าที่ทำได้นะ นะครับผม ข้าวนกนะหญ้าข้าวนก แล้วก็มีต้นอื่นอีกนะ ต้นอื่น ต้นอื่นครับผมไม่แน่ใจเขาเรียกต้นอะไรนะ ก็มีเนี่ยข้าวนก ข้าวนกเต็มเลยนะ ข้าวนกเยอะมากนะ เดี๋ยวรอให้แบบตอนนี้ก็น้ำค้างเยอะนะ น้ำค้างแต่ถ้าลงตอนนี้ก็ ดูนาฝั่งนู้นใกล้ๆกระท่อมแล้วนะ ไม่ค่อยมีน้ำไม่ค่อยมีน้ำนะ นะครับผม เมื่อคืนฝนตกนะ เมื่อคืนฝนตกนะครับผม อันนี้เดี๋ยวสักครู่ครับ อันนี้เดินหญ้าข้าวนกนะ เริ่มออกดอกอีกแล้วนะสำหรับผมผมว่าต้องถอน ดูนาฝั่งนู้นใกล้ๆกระท่อมแล้วนะ ไม่ค่อยมีน้ำไม่ค่อยมีน้ำนะ นะครับผม เมื่อคืนฝนตกนะ เมื่อคืนฝนตกนะครับผม อันนี้เดี๋ยวสักครู่ครับ อันนี้เดินหน้าก่อนดีกว่านะนะครับผมเพราะดินเขานิ่มนิดนึงดินนิ่มนิดนึงนะครับ ได้ถอนง่ายครับในโรงฟางนะเดินโรงฟาง เมื่อคืนฝนตกครับฝนตกนานเหมือนกันนะ ฝนตกตกหยุดหยุดนะ แล้วก็ราชพงศ์หลับก่อนนะ หลับก่อนไม่รู้ตกนานแค่ไหนนะครับผมนาเล็กก่อนนะนาเล็ก เพราะว่าอะไรถึงมาดูน้ำ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่อะไรนะ แฉะหน่อยๆนะ มีแฉะหน่อยๆครับ ในน้ำยังไม่มีในนายังไม่มีน้ำขังนะ ดูนาฝั่งนู้นใกล้ๆกระท่อมแล้วนะ ไม่ค่อยมีน้ำไม่ค่อยมีน้ำนะ นะครับผม เมื่อคืนฝนตกนะ เมื่อคืนฝนตกนะครับผม อันนี้เดี๋ยวสักครู่ครับ อันนี้เดินยังไม่มีน้ำขังนะ ที่จะมาดูคือขอให้ชื้นๆหน่อยนะ ชื้นๆหน่อย คือผมจะลงถอนหญ้านะครับผมนะ เช้านี้ว่าจะลงไปถอนหญ้านะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องถอนนะครับผมนะ เพราะว่าถ้าเราเกี่ยวออกนะ ถ้าเราเกี่ยวออกเนี่ย หรือว่าตัดออกเนี่ยครับ จากหนึ่งหนึ่งหนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งต้นเนาะเขา ดูนาฝั่งนู้นใกล้ๆกระท่อมแล้วนะ ไม่ค่อยมีน้ำไม่ค่อยมีน้ำนะ นะครับผม เมื่อคืนฝนตกนะ เมื่อคืนฝนตกนะครับผม อันนี้เดี๋ยวสักครู่ครับ อันนี้เดินต้องถอนนะครับผมนะ เพราะว่าถ้าเราเกี่ยวออกนะ ถ้าเราเกี่ยวออกเนี่ย หรือว่าตัดออกเนี่ยครับ จากหนึ่งหนึ่งหนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งต้นเนาะเขาข้าวนกนะหญ้าข้าวนก แล้วก็มีต้นอื่นอีกนะ ต้นอื่น ต้นอื่นครับ ผมไม่แน่ใจเขาเรียกต้นอะไรนะ ก็มีเนี่ยข้าวนก ข้าวนกเต็มเลยนะ ข้าวนกเยอะมากนะ เดี๋ยวไปจัดการก่อน ไปจัดการดูแลไก่ดูแลวัวก่อนนะนะครับผม ตอนแรกตอนแรกว่าจะใส่ปุ๋ยให้ต้นพริกนะเช้านี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดู มาลง ดูนาฝั่งนู้นใกล้ๆกระท่อมแล้วนะไม่ค่อยมีน้ำไม่ค่อยมีน้ำนะ นะครับผมเมื่อคืนฝนตกนะเมื่อคืนฝนตกนะครับผมอันนี้เดี๋ยวสักครู่ครับอันนี้เดิน ดูนาฝั่งนู้นใกล้ๆกระท่อมแล้วนะไม่ค่อยมีน้ำไม่ค่อยมีน้ำนะ นะครับผมเมื่อคืนฝนตกนะเมื่อคืนฝนตกนะครับผมอันนี้เดี๋ยวสักครู่ครับอันนี้เดินจากหนึ่งดอกเนี่ยจะกลายเป็นหลายต้นเลยนะถ้าเมล็ดเขาร่วงนะ นะครับผมก็เอาออกหน่อยนะเอาออกหน่อยเท่าที่ทำได้นะนะครับผม ดูนาฝั่งนู้นใกล้ๆกระท่อมแล้วนะไม่ค่อยมีน้ำไม่ค่อยมีน้ำนะ นะครับผมเมื่อคืนฝนตกนะเมื่อคืนฝนตกนะครับผมอันนี้เดี๋ยวสักครู่ครับอันนี้เดินดูนะแต่น้ำบริเวณนั้นไม่ในนาไม่ค่อยมีน้ำนะ เดี๋ยวมาดูนานี้กันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีวันพฤหัสเช้าเช้าวันพฤหัสเห็นหน้าชัดไหมครับเห็นหน้าเจ้าพงชัดไหมเดี๋ยวเดินไปดูนานะเดินไปดูนานะก็จะแตกออกเลยครับจากที่จะได้หนึ่งดอกนะเขาก็จะแตกออกไปหลายดอกนะนะครับผม เพราะฉะนั้นสำหรับราชพงศ์ต้องถอนนะราชพงศ์ก็ต้องถอนออกนะครับผมนะลงช่วงเช้าก็ยังดีนะนะครับผมไม่หมดหรอกครับไม่หมดหรอกนะแต่ว่า หน่อยนะ เอาเขาออกหน่อยนะเพราะว่าหนึ่งอย่างที่หนึ่งดอกเนี่ยเมล็ดเยอะมากนะนะครับผมในโรงฟางนะเดินโรงฟาง เมื่อคืนฝนตกครับฝนตกนานเหมือนกันนะ ฝนตกตกหยุดหยุดนะแล้วก็ราชพงศ์หลับก่อนนะหลับก่อนไม่รู้ตกนานแค่ไหนนะครับผมต้องถอนนะดินก็นิ่มอยู่นะดินนิ่มอยู่ น่าจะถอนได้อยู่นะอาจจะต้องเอาอะไรมาช่วยเนาะมาช่วย มาช่วย เอารากเขาออกนะเนี่ยครับดอกเขาเนาะหญ้าข้าวนกเยอะมากนะเยอะมากเห็นไหมเนาะนี่ครับเยอะมากมากนะ เยอะมากนะครับเยอะมากเลย นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะ ดูนาฝั่งนู้นใกล้ๆกระท่อมแล้วนะไม่ค่อยมีน้ำไม่ค่อยมีน้ำนะ นะครับผมเมื่อคืนฝนตกนะเมื่อคืนฝนตกนะครับผมอันนี้เดี๋ยวสักครู่ครับอันนี้เดินผู้ช่วยเขาลงไปแล้วรอบหนึ่งนะไม่หมดนะไม่หมดนะ นะครับผมหญ้าไม่หมดเพราะว่าช่วงที่ลงก็คือเขา ดูได้เฉพาะ ต้นที่เขาออกดอกนะหญ้าครับต้องถอนนะดินก็นิ่มอยู่นะดินนิ่มอยู่ น่าจะถอนได้อยู่นะอาจจะต้องเอาอะไรมาช่วยเนาะมาช่วย มาช่วย จากหนึ่งดอกเนี่ยจะกลายเป็นหลายต้นเลยนะถ้าเมล็ดเขาร่วงนะ นะครับผมก็เอาออกหน่อยนะเอาออกหน่อยเท่าที่ทำได้นะนะครับผม นะหลับเลยนะหลับไปเลยโดยที่ไม่ได้ชาร์จแบตโทรศัพท์เลยนะลืมเลยนะหลับเพลินไปเลยนะ นะครับผมนะ หลับลืมหลับลืมตื่นมาทีก็เช้าแล้วนะ เดี๋ยวมันไม่ร้อนนะลงตอนนี้ก็ไม่ร้อนอากาศไม่ร้อนแต่ว่าเนี่ย ก็เปียกเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยนบูทกันนะเปลี่ยนบูทกันได้ลงสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงต้องถอนนะครับผมนะ เพราะว่าถ้าเราเกี่ยวออกนะถ้าเราเกี่ยวออกเนี่ย หรือว่าตัดออกเนี่ยครับจากหนึ่งหนึ่งหนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งต้นเนาะเขาผู้ช่วยเขาลงไปแล้วรอบหนึ่งนะไม่หมดนะไม่หมดนะ นะครับผมหญ้าไม่หมดเพราะว่าช่วงที่ลงก็คือเขา ดูได้เฉพาะ ต้นที่เขาออกดอกนะหญ้าครับผู้ช่วยเขาลงไปแล้วรอบหนึ่งนะไม่หมดนะไม่หมดนะ นะครับผมหญ้าไม่หมดเพราะว่าช่วงที่ลงก็คือเขา ดูได้เฉพาะ ต้นที่เขาออกดอกนะหญ้าครับยังไม่มีน้ำขังนะ ที่จะมาดูคือขอให้ชื้นๆหน่อยนะชื้นๆหน่อยคือผมจะลงถอนหญ้านะครับผมนะเช้านี้ว่าจะลงไปถอนหญ้านะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เข้านกนะหญ้าเข้านก แล้วก็มีต้นอื่นอีกนะต้นอื่น ต้นอื่นครับผมไม่แน่ใจเขาเรียกต้นอะไรนะก็มีเนี่ยข้าวนกข้าวนกเต็มเลยนะข้าวนกเยอะมากนะถอน หญ้าง่ายนะผมนะขอบคุณนะครับสามนาทีแล้วสามนาทีแล้วนะยาวแล้วยาวแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ เอารากเขาออกนะเนี่ยครับดอกเขานะหญ้าข้าวนกเยอะมากนะเยอะมากเห็นไหมเนาะนี่ครับเยอะมากมากนะ เยอะมากนะครับเยอะมากเลย นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะผู้ช่วยเขาลงไปแล้วรอบหนึ่งนะไม่หมดนะไม่หมดนะ นะครับผมหญ้าไม่หมดเพราะว่าช่วงที่ลงก็คือเขา ดูได้เฉพาะ ต้นที่เขาออกดอกนะหญ้าครับจากหนึ่งดอกเนี่ยจะกลายเป็นหลายต้นเลยนะถ้าเมล็ดเขาร่วงนะ นะครับผมก็เอาออกหน่อยนะเอาออกหน่อยเท่าที่ทำได้นะนะครับผม